ใครที่ชอบทำสีผม ทาเล็บ ทาปากสีเข้มๆ หรือว่าออกไปวิ่ง outdoor นะคะ คุณอาจจะมีสารโลหะหนักตกค้างในร่างกายโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ ใครที่มีกิจกรรมเมื่อกี้นะคะ คุณอาจจะมีสารปรอท สารหนู หรือว่าแคดเมียมตกค้างอยู่ในร่างกายได้ค่ะ โดยที่อาการนะคะ จริงๆแล้วเริ่มต้นอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนมาก อย่างเช่นอาจจะมีปวดหัวเรื้อรัง รู้สึกอ่อนเพลียนะคะ หรือว่าปวดเมื่อยตามตัว โดยที่หาสาเหตุไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นนานๆนะคะ อาจจะสะสมส่งผลไปถึงทั้งตับ ไต แล้วก็ระบบประสาทได้ค่ะ หมอแนะนำเลยนะคะว่าเราควรที่จะเข้ามาตรวจว่าเรามีสารพิษหรือเปล่า แล้วก็หาวิธีกำจัดออกค่ะ หนึ่งในวิธีการกำจัดสารพิษออกนะคะ ก็คือการทำคีเลชั่นค่ะ ซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่ได้ยุ่งยาก แล้วก็ไม่ได้ใช้เวลานานค่ะ ถ้าใครอยากทราบเพิ่มเติมนะคะว่าคีเลชั่นทำยังไง ใครทำได้บ้าง มีข้อจำกัดยังไงนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษากันได้ค่ะ